เลยเนาะ เขาว่า
เงินที่พ่อจ่อยได้หลายๆ นี่คือได้มาจากเลขเบิดครับ
ว้า ได้มาจากเลขบ่พ่อ
บ่ได้ไปก้นมัน บ่ได้ไปขุดอิหยังครับ
คักคักคัก
ได้ พ่อจ่อยห่อไว้ครับ เป็นปึกครับ
โอ้
แม่นอีหลี แม่นความเล่าอีหลี
ครับ ซุมหนึ่งครับ
โอ้
เดี๋ยวสิว่าแต่พ่อจ่อยขี้คุยครับ
โอ้ โอ้ เอาจริงๆ ครับผม
ปาด ของแท้ตัวนี้
จริง ของแท้ ของแท้
เพียครับ ยังมีอีกครับ
เอากระสอบใส่เงิน
โอ้ย
ซ่าซ่าซ่าครับ
ซ่าซ่านี่
ฟังเฮาอยู่ครับ มันฟังยังไงบ่ถืก ขี้คุยถืกทุกงวด โอ้ย อยากไปใกล้ๆ อยากมือดีดหู
เว้าแล้ว
พ่อจ่อยกำลังสูน
เออ มันสักงักงักงักลงนะดีดหูนะ
พอดีแล้วมีเลขติดอยู่นี่
ฟังอยู่ ฟังอยู่
พอดีมีเลขติดศูนย์แล้วพ่อวันนี้
อย่าฟ้าวดีด อย่าฟ้าว
อย่าฟ้าวดีด บัดนี้เลขตารางใกล้มื้อบ่พ่อจังสิมา
ก็ประมาณจักอีกจักวันที่ ประมาณวันที่ มื้อนี้ก็วันที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นี่แหละ ประมาณที่ 6 ที่ 7 นี่แหละ มาครบ ที่เพิ่นสิให้ เพิ่นว่าสิให้เล่นจนรวย
โอ้
ผู้เพิ่นเอามาให้
ค่ะ สาธุ
ให้เล่นจนรวย
เอาจนรวยว่าซั่น
แต่ว่าบ่ทันได้มา
บ่ทันมาครับ
มื้อใดครับ นัดมื้อใด
ประมาณ 5-6 มื้อหรือ 7 มื้อนี่แหละ วันที่ 7 ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะพ่อจ่อยเนาะ
แม่นครับ
เบิดมื้อเลย
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เพิ่นโทรมาหาพ่อจ่อยแล้ว เพิ่นโทรมาหาพ่อจ่อยแล้วมื้อเช้านี่ อย่าฟ้าวเอาละ อย่าฟ้าวเอาเถาะว่าซั่น อันให้ไปเคลียร์เอาเงินเบิดก่อนว่าซั่น
ครับ
เพิ่นว่า
โอ้
บ่ทันแล้ว
เคลียร์เงินมาแล้ว
เสร็จอยู่
แต่ละเจ้านี่เพิ่นถืก เพิ่นซื้อเป็นบาทครับ ถืกแต่ละเจ้านี่เพิ่นถืกแปดเจ้าครับ
ครับ
เจ้าละ 800 คูณ 800 เขาเจ้าซื้อ
ครับ
โอ้
เจ้ากับคนเติบอยู่ เดี๋ยวเขาเจ้าก็ถืกเลขวิ่งเลขแล่นหลาย นั่นล่ะ
800 คูณ 800 ก็บ่ธรรมดาเนาะ
ครับ
แต่ละเจ้าบัด
เพิ่นสิบ่ซื้อ เพิ่นสิบ่ซื้อตัวใดครับ เพิ่นสิซื้อแต่อยู่ในนี่ครับ อันนี้มันก็ซื้อง่ายครับ พ่อจ่อยว่า 6 กับ 7 นี่ 6 มันมาตั้งสามตัวครับ 7 มันก็มาสามตัวครับ บัดนี้มันผิดแปลกนี่มี 5 กับ 8 เท่านี้ ที่สิอยู่ไทยครับ
ครับ ก็เลยมี
มันบ่ถืก มันบ่ถืก มันสิไปไสครับ
6 มาสามตัว
7 มาสามตัวครับ
7 มาสามตัว 6 มาจักตัวครับ
สามครับ
สามตัวจับใส่กันได้ปะครับนี่
ก็จับแต่ 5 กับ 8 ครับ ใส่กับ 7 กับ 6 ครับ
โอ้ จับคู่ ก็เลยมี 58 กับ 75
คนละ
78 ครับ 78 78 78
อันนี้คืองวดก่อน
คืองวดก่อนครับ
โอ้ งวดที่ผ่านมา
เว้ายกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างงวดนี้
ก็ยังว่าคันผู้ใดบ่ถืก
ครับ
นี่ วันนี้ก็ซุ่มนี่ล่ะ
เออ คันผู้ใดบ่ถืกนี่ก็คือสิขี้ร้ายหลายแท้ซั่นเด้ ผมว่า ก็ยังว่าหกนี่ก็เป็นหลักสิบ เจ็ดก็เป็นหลักสิบ เจ็ดมันก็มาสามตัว หกมันก็มาสามตัวแล้วแหม มันก็ผิดแปลกก็มีแต่ห้ากับแปดเท่านั้นแหม
ค่ะ
มันบ่ถืกเฮ็ดได้
แล้วบัดนี้เพิ่นว่าจังใดเกาะ เพิ่นบอกพ่อว่าจังใดเกาะ
เพิ่นเคลียร์เงินบ่ทันแล้วครับ
เพิ่นเคลียร์เงินบ่ทันแล้ว ถ้าเพิ่นเคลียร์เงินแล้วเพิ่นสิโทรมาบอกพ่อจ่อย
ครับ มันสิส่งมาให้พ่อจ่อยเลย โทรมาบอกพ่อจ่อยเลย เลขสองตัวก็พอ คันเจ้าของเก่ง เอาแต่ของพ่อจ่อยไปก็พอ คันเจ้าของเก่ง ซื้อให้รวยก็รวย คันเจ้าของเก่ง คันเจ้าของบ่เก่งถูกเลย
เพิ่นสิให้รวย ให้ปลดหนี้เลยแม่นบ่
ตลอดปีครับ ตลอดปีนี้
เพิ่นสิส่งมาให้จนรวยพุ้นล่ะเพิ่นจั่งสิเซาส่งบ่
จนรวย แม่นครับ แม่น
เพิ่นส่งมาให้มื้อใดนี่พ่อจ่อย ที่มาร่วมกันไว้นี่
ที่มันสิไล่กันมาครับ มีสามสี่เจ้าครับ มันสิไล่กันมาครับ มันสิไล่
ตรงกันอยู่สามสี่เจ้า
พ่อจ่อยคนเล่นเด้
พ่อจ่อยเอาอยู่ในชุดนี้เห็นบ่ 78
ก็ชุดนี้แหละครับ
ครับ
พ่อจ่อยก็จับเอาแต่ห้านี่ครับ กับแปดนี่ครับ มาใส่เลขพ่อจ่อย 7 กับ 6 ครับ
ครับ ขอเบิ่งหนะครับ ผม
น้อยๆ ครับ น้อยๆ คมๆ
เอาพี่น้อง
คันไปลูบจังซี่มันสิบาด มันคมโพด
แล้วก็
น้อยๆ คมๆ เนาะพ่อเนาะ
น้อยๆ
เอา คมๆ รออีกประมาณห้า
แต่ว่าผู้ลางคนจักสิลูบบ่ลูบเด้ครับ
งวดก่อนตัว
วันที่ 5 วันที่ 6 นี่ล่ะ ประมาณนี้
91 ก็คือพ่อจ่อยนี่ 91 นี่ก็คือเอาออกมาจาก 16 ครับ
16 มากลับหัว
บาดนี้พ่อจ่อยนี่มาเสียเขาตัวนี้ครับ
มักสุดๆ คือ 57 เด้อ
ก็ฟังเบิ่ง ฟังความฝันพ่อจ่อยเบิ่งว่าพ่อจ่อยเว้าแบบใด ก็คือมันเป็นจังใด หรือว่าพ่อจ่อย อาจพ่อจ่อยสิตีบ่ถืกก็ได้ หรือเฮาตีเอาก็ได้จังซี้ ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ค่ะ เอา
ปลาถุงหนึ่งนั่นห้าโต ถุงหนึ่งเจ็ดโตครับ
ห้าโตกับเจ็ดโต
ปลาค่อนั่นห้าโต ปลาดุกเจ็ดโตครับ
ครับ
คนละปลาอีก
คนละปลาอีกครับ
ก็เลยมักคักคือ 57 เนาะพ่อเนาะ
57
ครับ สามตัวคือ 257
อันนี้มีแต่เลขฝันเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
พ่อจ่อยนะครับ
เลขฝัน เลขฝัน
ก็คือจั่งเอาไปปฏิบัติเบิ่งครับ เลขข้ามปีของพ่อจ่อยนี่ห้าโตนี่ คือเอาไปปฏิบัติลองเบิ่ง
เลขห้าตัวนี่ 091
ก็คือเฮาได้มาตัวเดียวจังซี้ เฮาก็มาติดเอาครับ ติดซุมนี้เอาครับ มันก็สิเป็นห้าคู่ครับ
ทั้งปีเลยบ่พ่อ
ทั้งปีครับ เบิดปีเบิดชาติครับ
หลักไหนครับพ่อ
โดยมากมันสิเป็นหลักสิบ หลักสิบ
มีตัว
โดยมากมันสิมาหลักสิบ หลักหน่วย มันสิสลับกันอยู่
หน่วย 10
หน่วย 10 มันสิเล่นได้บนล่าง
มาทั้งปี ปีต่อปีบ่ หรือว่าเฉพาะปีนี้
เฉพาะปีนี้ครับ
ปี 66 นี่นะพ่อเนาะ
มีตัวใดก็พ่อแน่
มี 0 มี 9 มี 1 มี 3 มี 4 ครับ
มี 0 มี 9
จับคู่กันได้บ่ค่ะ
มี 1 มี 3 มี 4 เด้อพี่น้องนี่
ลางเทื่อก็มานำกันครับ ลางเทื่อก็มานำกัน
มาตลอดปี
เลขมีตลอดปี
คือต่อ
นี่เห็นบ่ งวดนี้มันมานำกันครับนี่ งวดนี้มันมานำกัน มันมา 9 มันมา 9 กับ 1 ครับ
ค่ะ
มานำกัน คันบ่มีซุมนี่นี่ ก็สั่นพ่อจ่อยสิว่า ผู้ใดก็ว่าแต่พ่อจ่อยขี้คุย ความในพ่อจ่อยนั่น พ่อจ่อยอยากให้คนฮู้จัก อยากให้คนฮู้จักทั่วโลกเลย
กลม
ว่า
คำว่าฮู้จัก อยากให้ฮู้จักทั่วโลกนี่ก็คือยังอยากให้ซุมเว้าเยาะๆแยะๆนี่
เออ
ให้มันเซาเว้า คันมันบ่มีความเชื่อ คันมันเชื่อพ่อจ่อยมันก็สิมีเงินครับ
หรือว่าคันบ่คักใจว่าพ่อจ่อยตีบ่ถืกก็ตีเอาเอง
พ่อจ่อยก็รับไปเนาะเนาะ
ความฝัน
45,000 ตี 54,000
45,000 ครับ
45,000
แต่ว่าพ่อจ่อยนี่ลงทุน 11,000 ครับ น้อยกว่าเก่า
โอ้ ลงทุน 11,000
หลายอยู่
กำไรหลายเติบอยู่นี่
ครับพี่น้อง
พ่อจ่อยลงทุน 11,000
วันนี้มีแค่นี้นะครับ
คือว่าเอฟซีเพิ่นโทรมาบอกว่าเพิ่นถืกหลายติครับ
200,000 กว่าครับ
โอ้โห
ว้าว
200,000
ถืก 78 ครับ 200,000
ถูก 200,000
เอฟซีบ่จ้า
เอฟซี
บาทที่ทู
โอ้ เอฟซีพ่อจ่อยถูก 200,000 นะครับ
งวดนี้ก็ตีบ่ยากหรอกเนาะพ่อเนาะ ปลาถุงหนึ่งห้าตัว ถุงหนึ่งเจ็ดตัว 57 เท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
คือพ่อจ่อยบอกว่าคันผู้ใดฟัง คือจั่งเฮาฟังจังซี้ ผู้ลางคนก็มาซื่อๆ มาบ่ฟังหรอก
มาบ่ฟัง
มา คำว่ามาบ่ฟังนี่ก็คือ เฮาเว้าหยังก็บ่ฟัง บ่ได้ยินจังซี้นะ
จ้า
พยายามออกไปพุ้น เอาเพิ่นวางได้
แม่น
เลขตัวใดของเพิ่น ของเพิ่น
มันก็เลยบ่ได้ความละเอียด
มันก็บ่ได้ความละเอียด คือจั่งพ่อจ่อยบอกไปนี่ ก็ยังว่าพ่อจ่อยบ่บอกอยู่ พ่อจ่อยก็ยังว่าเลขวิ่งเลขแล่นนี่ เอาไปแล่นแต่บน งวดฟังหัน เอาไปแล่นแต่บน บ่ให้แล่นล่าง
วันนี้บ่ทันมีเลขออกกำลังกายบ่พ่อจ่อย
ยังครับ
บ่ทันได้แล่นงวดนี้
เลขออกกำลังกาย
เลขแล่น
คือพ่อจ่อยสิให้ สิเอาให้เบิดทุกคน งวดนี้
เลขออก
ให้พ่อจ่อยได้มาเบิด เบิดสู่เจ้าคือจังซี่ก่อน
ครับ
คันยังเอาไปซื้ออยู่ คันยังบ่ถืกนี่ ก็แสดงว่าผู้นั้นซวยสุดๆ ครับ พ่อจ่อยบอกเลยว่ามีโชคบ่มีโชคก็ซ่างครับ แต่ขอให้ยืนเลขพ่อจ่อยไว้ครับ หลัก 10 ครับ แล้วก็เอาซุมนี้ติดครับ
ซุมเลขติด
มี 0 มี 9 มี 1 มี 3 มี
ก็ยืนหลัก 10 ไว้ 6 นี่ก็ยืนหลัก 10 ไว้ 7 ก็ยืนหลัก 10 ไว้ มันสิไปไสครับ
เลขตลอดปีเนี่ย
แต่ 6 กับ 7 นี่มันก็มาของพ่อจ่อยแล้ว มันก็ได้ใส่แต่นี่กับนี่นึงครับ มันบ่ถืกมันสิไปไสครับ ก็ซั่นพ่อจ่อยสิกล้าเล่นโต 12,000 บ่ครับ
ป้าโธ่
ได้พ่อจ่อยเว้าคักครับ ว่ามันขี้คุยครับ ผู้ลางคนว่าแต่พ่อจ่อยขี้คุย ขี้คุย มันบ่แม่นครับ บ่แม่นพ่อจ่อยขี้คุยครับ
เว้าให้ฟังเนาะ
บ่ถืกเลขนี่ ผู้นั้นเป็นบ้าครับ บ่เสียสติเลย
บ่แม่น บ่แม่นพ่อจ่อยบ้าเนาะ
ครับผม
ไปถามบ้านบ่อคำ ถ้าบ่ฮู้ว่าพ่อจ่อยถืกเลข ผู้นั้นเป็นบ้า อันบ่พ่อจ่อย
ครับผม
โอ้
แล้วก็กล้าเว้าเต็มปากปานนี้ละ
อย่าว่าพ่อจ่อยขี้คุยครับ
ค่ะ
ให้ไปถามเลย
ไปถามเลยครับ ออกไปนี่ไปถามเลยครับ ถามไปเจ้าที่ก็ได้ครับ
เอามาทางนี้ให้เบิ่งนำแน่จ้า
ไปถามเลย ไปถาม
ไปถามเลยครับ
ไว้กันว่าจังซั่น
ไปถามเลยว่าพ่อจ่อยถืกเลขตัวใด มันว่านี่ ข้างหัวล้านมันว่ามันถืก 45,000 มันถืกอีหลีบ่ ของข้างหัวล้านนี่เฮียนมันจังน่ะว่าซั่น ตู้จ้อยน่ะว่าจังซี่ มันถืกอีหลีบ่ว่าซั่น ให้ถามว่าจั่งซั่น
คันผู้ใดว่าบ่ถืกนี่
แสดงว่ามันเป็นบ้าแล้ว เป็นบ้าบ่รู้เรื่องครับ เป็นบ้าบ่รู้เรื่อง
ตกข่าวเนาะ
ตกข่าวครับ ตกข่าว
นี่แน่นอนครับ
ตกข่าวครับ
ยืนยันมาแล้ว
พ่อจ่อยกล้าท้ากล้าเว้า คันบ่ถืกก็สิไปเว้าให้ชัดเจน โอ้ย มันบ่ถืกจักเทื่อเบิดปีเบิดชาติ เขาก็ว่าคือเก่าครับ
ครับ
อันนี้เป็นความจริงครับ
คันผู้ใดว่าพ่อจ่อยบ่ถืกเลข พ่อจ่อยว่าเป็นหยังก่อ
เป็นบ้าครับ เป็นบ้า บ้าเสียสติครับ
ครับ
เป็นคน
ก็คือบ่รับรู้อิหยังครับ อยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน อยากนั่งก็นั่งครับ คนผู้สั่น
เป็นบ้าแล้วก็เสียสติพร้อม
แม่นครับ บ่รู้เรื่อง
บ้ายังบ่แล้ว ยังเสียสติหนักอยู่
แม่นครับ เสียสตินั่นล่ะ
โอ้ย คือซ้ำเติมผู้ว่าเราบ่ถืกเนาะบาด
บ้านหยังก็พ่อจ่อย
บ้านบ่อคำ